ราคาเปิดตัว สี่ ล้านกว่านะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่สองล้านห้าเท่านั้นสำหรับเจ้าตัว Toyota Alphard เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดห้า ไฮบริดคันนี้ ถ้าพูดว่าเป็นรถตู้ก็เป็นรถตู้ดีๆนี่เอง แต่นี่คือเขาย่อลงมาให้เอาไว้เป็นระดับผู้บริหารก็นั่งได้ หรือถ้าใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆ คันนี้ก็เหมาะเจาะเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้สายฟ้าสามเหลี่ยมออโต้จะมาแนะนำให้ดูนะฮะว่าคันนี้โดดเด่นเรื่องอะไรบ้าง มาที่ตัวแรกกันนะครับผมมาพร้อมกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะครับให้ความเด่นชัดเห็นตั้งแต่อยู่ทางไกลแล้วนะ ลงมาข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกให้ดูรอบคันก่อนนะฮะ ตรงกระจกมองข้างก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมหรูหรามากนะครับผมโอ้โหฮะเล็กกว่ารถตู้นิดเดียวแต่ออปชั่นเยอะมากนะฮะไฟท้ายนะครับจะเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยทุกคนพร้อมโลโก้ Toyota ที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆไปเลยนะครับผมรูปทรงไฮบริดตรงนี้นะฮะอ่ะที่สำคัญเดี๋ยวเปิดดูด้านหลังให้ก่อนก่อนที่จะไปเปิดด้านหน้าเห็นไหมหูย ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยทุกคนนะครับเวลาที่เราเดินทางไกลเราสามารถเก็บของพับเบาะได้ถ้าสมมติว่าเราต้องการเดินทางแค่ประมาณอ่าสามสี่คนพับเบาะตรงนี้เก็บของได้นะครับผมอ่าปิดไฟฟ้าปิดอัตโนมัติเองได้เลยนะฮะโคตรล้ำทันสมัยเร้าใจตั้งหากนะครับผมจัดเต็มไปเลยเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะฮะว่าจะหรูหรามากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นรูปทรงภายในเดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนเปิดมาที่ เบาะผู้โดยสารก่อนละกันเริ่มต้นก่อนอันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองด้านนะเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลย หูย แอร์เย็นเพลงเพราะนั่งสบายที่สำคัญโอ้มีจอมาให้ด้วยเฮ้ยทุกคนจอตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถรองรับได้หมดเลยนะเพราะว่าตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้และก็มีวิดีโอถ้าเรามีแฟลชไดรฟ์ก็สามารถเดินทางไกลเปิดดูหนังได้สบายๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้โอ้โหจัดเต็มไปได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะตัวนี้ เขาจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยเบาะหนังไฟฟ้าโอ้โหโคตรหรูคือนั่งอ่ะเหมือนกับเรากำลังนั่งอยู่บ้านอ่ะนั่งโซฟาดีๆอยู่บ้านนั่นเองทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมตัวนี้สามารถ control ได้เลยนะว่าเราอ่ะจะเปิดแอร์ในระดับไหนถ้าหนาวเกินก็สามารถปิดได้นะครับผมอ่าที่สำคัญจุดเด่นตรงนี้อยู่นี้เอ้ย สามารถเปิดซันรูฟได้ด้วยทุกคนว้าว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็นไหม เวลาเดินทางไกลทุกคนคือ เราสามารถใช้นิ้ว control ได้เลยนะครับว่าเราจะเปิดปิดซันรูฟยังไงบ้างเห็นไหมโอ้ย เห็นกระจ่างหมดเลยแล้วสามารถปิดได้โดยใช้ปลายนิ้วเราแค่นิ้วเดียวนะครับผมก็สามารถปิดได้เลยนะครับผมอ่ะถ้าต้องการเดินทางไกลอ่ะเราต้องการความสว่างสว่าง ให้เราเปิดที่บังแดดตรงนี้ได้แต่ถ้าเราแบบต้องการความเงียบสงบปิดได้นะครับอ่าเห็นไหมเจ๋งปะสำหรับรถคันนี้นะครับผมราคาลงมากแล้วถ้าใครอยากจะจัดรถสไตล์แบบนี้รีบจัดได้เลยราคาจับต้องได้แน่นอนอยู่แล้วและที่สำคัญนะครับผมไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่าตรงนี้นะฮะแอร์เขารอบทิศทางเลยจริงๆนะฮะถ้ากลัวหนาวก็สามารถปิดได้ทุกคนอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าต้องการความเย็นสบายเฮ้ยเปิดได้อะเจ๋งปะล่ะสำหรับคันนี้นะฮะอยากจะจัดรีบจัดได้เลยสำหรับเจ้าตัว Toyota Alphard นี้เดี๋ยวให้ดูออปชั่นอ่าหน้าห้องคนขับบ้างเป็นยังไงบ้าง เห็นปะ เจ๋งปะมาภายในนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าออปชั่นเยอะมากนะฮะไม่ว่าเป็นพวงมาลัย multifunction นะที่สามารถ control ได้โดยการใช้ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะอ่าไม่ว่าเราจะเป็นเฮ้ยตัวนี้มีสั่งการด้วยเสียงด้วยนะทุกคน อ่าเห็นไหมไม่ว่าเราจะให้เขาลดแอร์เพิ่มเสียงหรือว่าเปิดเพลงเราก็สามารถ control ได้ง่ายๆเลยนะครับผมทุกคนและที่สำคัญนะครับยังมีโหมด Eco Car นะครับผมหรือโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมดเดินทางไกลอย่างสบายๆได้เลยนะครับผมที่สำคัญตรงนี้ตัวนี้นะฮะหน้าปัดเขาจะเป็นดิจิตอลด้วยนะกึ่งดิจิตอลอนาล็อกนะฮะสวยงามมากแล้วที่สำคัญนะฮะตัวนี้หน้าจอที่ให้มานะขนาดเขาจะอยู่ที่แปดนิ้วนะครับตัวนี้สามารถสัมผัสได้รองรับระบบบลูทูธนะครับผมแล้วก็สามารถดูเครื่องยนต์ได้ว่าตอนนี้เราเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ใช้แบตเตอรี่อยู่อยู่หรือเปล่าอ่ะเวลาที่เราเดินทางไกลนะครับตัวที่รถคันที่เป็นไฮบริดกับน้ำมันใช่ไหมเขาจะบอกว่าอ่ะเราสามารถเปลี่ยนไปได้ว่ารอบนี้เราจะใช้น้ำมันหรือใช้ไฟฟ้านะฮะสามารถ control ได้เลยตัวเกียร์นะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยว่าให้ระบบสัมผัสมาดีมากเลยนะครับผมนะฮะจับง่ายจับง่ายคล่องมือมากเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเบรกมือที่เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วตอนนี้นะครับผมและตรงนี้นะฮะข้างบนนี้ก็ยังมีสลูปนะครับสำหรับคนขับเองนะครับผมสามารถ control ด้วยปลายนิ้วเราเองนะครับผมอ่าตัวนี้เราจะมีปุ่มเปิดปิด อ่าประตูด้านข้างด้วย อ่า เห็นไหม โหเจ๋งมากเลยทุกคน อันนี้คือรถราคาหลักล้านนะทุกคนที่ออปชั่นแบบจัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วใครที่ชอบคือจัดได้เลยครับอ่ะเห็นไหม มีที่เก็บแว่นตาด้วยคือทุกอย่างอ่ะตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานอยู่แล้วค่ะใครที่เป็นสายแบบพวกอ่าเดินทางไกลนะครับผมหรือว่าต้องการใช้รถครอบครัวครอบครัวหนึ่งหรือว่าจะเป็นรถที่เป็นรถประจำตำแหน่งเนาะก็สามารถใช้คันนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะออปชั่นจัดเต็มนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนั่งสบายแน่นอนอยู่แล้วที่สำคัญให้ดูรอบข้างก่อน เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลยเพื่อนใครที่กำลังมองหารถดีสักคันนะครับผมอย่าข้ามนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Alphard คันนี้ไปอย่างแน่นอนมาถึงตัวห้องเครื่องเรานะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเงียบกริบเงียบกริบเลยนะสวยๆแบบนี้เลยที่สำคัญนะที่เราขายรถถูกอ่ะไม่ใช่ว่ารถเคยผ่านอะไรมานะครับผมบอกไว้ก่อนเลยให้ดูแบบนี้เลยนะฮะอ่าไม่เคยมีชนหนักนะฮะจมน้ำกอไม้ไฟไหม้นะครับผมเครื่องยนต์เป็นเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะออกจากโรงงานยังไงอยู่กับเราก็เป็นแบบนั้นนะครับผมนะฮะอย่างแน่นอนเลยนะใครที่สนใจนะครับผมนะฮะต้องการรถสักคันหนึ่งฮะรถบ้านดีๆนะครับหรือรถระดับผู้บริหารนะครับผมนะฮะที่สามเหลี่ยมออโต้นะฮะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะฮะที่คนที่ควรเลือกนะครับผมเห็นไหมน็อตไม่เคยขันเลยทุกอย่างคือใหม่มากนะครับผมนะฮะสภาพป้ายแดงนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยนะทุกคนและนี่คือ Toyota Alphard นะครับผมรถระดับผู้บริหารเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมเป็นตัวไฮบริดด้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะใช้เดินทางไกลได้สบายนะครับไม่ต้องกลัวจะเปลืองน้ำมันนะครับผมคันนี้จัดเต็มได้เลยใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วมาเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยตอนนี้นะฮะจากราคาสี่ล้านกว่าตอนนี้เหลือแค่สองล้านห้าเท่านั้นนะฮะเอาไปเลยนะฮะคันนี้รถดับผู้บริหารใครที่ชอบนะครับผมกดขอจอขอใจให้สายฟ้าสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสนใจโทรที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้ ก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะครับหรือจะ add มาคุยกันที่ แอท พี ยู พี เค นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน